แรงแรงแรง
เอาเหยื่อเนาะ
เป็นรูปเป็นรูป สามแล้ว อีกสาม
สำเร็จไหมคะ สำเร็จค่ะเห็นไหมคะ โดนหลอกโดนหลอกว่าปาโป่งอะ เร็วๆโอ้ยแม่ ยังไม่เริ่มเลยเหนื่อยแล้วอ่ะ ไปเร็วๆก็พูดไม่หยุดเลย เร็วๆโอ๊ยเหนื่อย โอ๊ยเหนื่อย สวัสดีค่ะ เจนนี่มาเข้าบ้านผีสิง ไม่มีอะไรเลย
น้องเขาดูหิวนะคะ หนูหิวอะลูก หนูทั้งกินและนอน <laughs> กินและนอนในร้านได้เลย งง งงค่ะ
คิดถึงแม่นะตื่นแล้วก็แบบมาเลย
โอเคโอเค